สวัสดีครับคุณผู้ชมเอาละครับในคลิปนี้ผมก็มีมือถือที่น่าสนใจมากๆจะมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ เป็นมือถือสายเกมมิ่งนะครับ เห็นน้องๆหลายคนถามเข้ามานะครับว่าทำไมผมถึงเล่นเกม PUBG ได้ลื่นจังพี่ใช้มือถืออะไรนะครับในการเล่นเกม PUBG Mobile ก็มือถือที่ผมใช้นะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับ นี่ มันก็คือ มือถือ Red Magic 3 นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าผมเนี่ยใช้ทั้งในการเล่นเกมทั้งใช้ในการอัดคลิปอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าทำคลิปอะไรพวกนี้นะครับ เรียกได้ว่าใช้มาค่อนข้างที่จะนานเกือบปีนะคุณผู้ชมและตอนนี้ก็ยังใช้ได้แบบดีๆอยู่เลยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะลื่นมากๆเลยนะครับ เล่นเกม PUBG Mobile ได้สบายเลยแหละ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเจ้ามือถือ Red Magic เนี่ย มันก็มีรุ่นใหม่เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือ Red Magic 5G นั่นเองนะครับโอ้โห จาก Red Magic 3 นะครับตอนนี้กลายเป็น 5G แล้วนะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าเจ้ามือถือ Red Magic 5G เนี่ยมันจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม สำหรับเจ้ามือถือเครื่องนี้จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.65 นิ้วนะครับก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED แล้วก็เป็นแบบ AMOLED eSports ด้วยนะครับคุณผู้ชม <laughs> เป็นหน้าจอสำหรับแข่ง eSports หรือเปล่า และที่สำคัญนะครับหน้าจอนี่จะมีอัตราการรีเฟรชอยู่ที่ 144 Hz เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม อย่างเจ้ามือถือ Red Magic 3 ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะมีอัตราการรีเฟรชอยู่ที่ 90 Hz เท่านั้นนะครับแต่ว่าเจ้า Red Magic 5G นี่จะอยู่ที่ 144 Hz เลยทีเดียวโอ้โหเรียกได้ว่าอัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าอัตราการรีเฟรชคืออะไรมันก็คือความลื่นไหลของภาพเวลาเรามองจออะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะลื่นไหลกว่าปกติยิ่งจำนวนเฮิร์ตซ์สูงภาพก็ยิ่งลื่นไหลมากขึ้นนะครับคุณผู้ชม โอ้เรียกได้ว่า 144 เฮิร์ตซ์เนี่ยพอๆกับจอคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการเล่นเกมจอหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้สุดยอดมากเลย แล้วก็จะรองรับ 3G 4G 5G นะครับสำหรับเจ้ามือถือเครื่องนี้ CPU ที่ใช้นี่ก็จะเป็นตัว Qualcomm Snapdragon 865 นะครับคุณผู้ชมโอ้โห CPU ตัวแรงเลยนะครับเนี่ย แล้วก็RAM เนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 12 กิกนะครับรวมไปถึงความจุเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 256 กิกนะครับคุณผู้ชม แล้วก็นี่ครับมาดูที่จุดเด่นของเจ้ามือถือเครื่องนี้นะครับที่ทำให้เจ้ามือถือเครื่องนี้เนี่ยมันแตกต่างจากมือถือเกมมิ่งเครื่องอื่นๆหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือระบบระบายความร้อนนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเจ้ามือถือ Red Magic เนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่ที่ระบบระบายความร้อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่บอกได้เลยว่าดีมากๆอย่างเจ้า Red Magic 3 ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะมีระบบระบายความร้อนที่เป็นพัดลมนะครับ เพิ่มเข้ามาในตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าเจ้ามือถือ Red Magic 5G ตัวนี้เนี่ยโอ้โหมีการอัปเกรดนะครับคุณผู้ชมก็คือมีการเพิ่ม ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวนะครับคุณผู้ชม โอ้โหแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีพัดลมที่ใช้ในการเป่าเหมือนกับเจ้าตัว Red Magic 3 เลยนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือมีระบบระบายความร้อนถึง 2 ระบบด้วยกันเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหเรียกได้ว่าระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับเนี่ย ให้คุณผู้ชมนึกถึงคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ ที่มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำอ่ะ ประมาณว่าแบบมีชุดน้ำอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม <laughs> มันคือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยนะครับเนี่ยสำหรับเจ้ามือถือเครื่องนี้ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับที่เป็นปุ่มที่อยู่ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ2ปุ่มนะครับ ก็จะเหมือนกับเจ้า Red Magic 3 ที่ผมใช้นี่แหละเหมือนกันเลยเนาะ เป็นปุ่มที่ช่วยในการเล่นเกมนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็จะทำให้เราสามารถเล่นเกมได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะ ไม่ได้แค่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับเนี่ยกล้องมันก็สุดยอดมากเลย กล้องนี่จะเป็นกล้อง 64 ล้านพิกเซลเลยนะครับคุณผู้ชม รวมไปถึงเป็นกล้องแบบ 3 เลนส์ด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีโหมด Supernight นะครับที่เราสามารถถ่ายรูปตอนกลางคืนได้นะครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลย โอเคครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเจ้า Red Magic 5G นะครับ ตอนนี้มันก็ได้ทำการเปิดสั่งจองล่วงหน้าเลยนะครับ โดยคุณผู้ชมสามารถสั่งจองล่วงหน้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชม โดยที่เขาจะเปิดสั่งจองล่วงหน้าในวันที่ 5 พฤษภาคม แล้วก็จะเปิดขายอย่างเป็นทางการนะครับ ในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้แล้วนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัว บ๊ายบายคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ